สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่6ไม้เท้า The Magician ค่ะ และเป็นไพ่ The Star นะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่ The World ค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ ชาววันพุธค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ น่าจะมีการสื่อสารพูดคุย วางแผนนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์นี้ผ่านการเรียนรู้นะคะคบกันมานานนะคะ ผ่านการเรียนรู้ ผ่านการปรับตัวเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ผ่านทั้งเรื่องราวที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนนะคะ เขาเรียกว่า จูนเข้าหากันนะ มารู้สึกว่าคุณกับเขาคบกันมันได้สักระยะหนึ่ง ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่พอดีพอควรแล้วแหละที่จะต้องวางแผนอนาคตร่วมกันได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งมารู้สึกว่าอาจจะมีการพูดคุยนะคะ วางแผนเพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีพิธีมงคล นะคะ การแต่งงานการสร้างครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีการพูดคุยเพื่อที่จะวางแผนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะสถานการณ์บรรยากาศความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะในช่วงเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ ไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่ The World นะคะเหมือนเดิมเลยนะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือน มีนาคมนี้นะคะไม่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันจะได้เขาเรียกว่ามันมีการให้และได้รับ นะคะมันมีการปรับตัวปรับจูนคือคนเราอะค่ะเวลาคบกันรักกันนะคะก็คือมันก็จะมีการปรับตัวเข้าหากันตลอดมันก็จะมี เรื่องราวที่จะต้องให้และได้รับนะคะ ซึ่งกันและกันโดยตลอดเวลาอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วนะคะมันจะมีการดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะมีการเตรียมความพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าสร้างครอบครัวกันมากยิ่งขึ้น ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน success นะ มัน success นะในบรรยากาศความสัมพันธ์แล้ว แต่ว่ามันจะมีไพ่ใบหนึ่งอะค่ะซึ่งเป็นไพ่ของความอาจจะมีความกดดันด้วยอาจจะเป็นในเรื่องราวของการเตรียมงานเตรียมความพร้อมนะคะ ในงานมงคลสมรสอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะเตรียมความพร้อมในเรื่องราวของการมีน้องนะคะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง ไม่อยากจะให้กดดันกันและกันมากจนเกินไปนะคะมันอาจจะเกิดความเครียดได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งมันมีไพ่สเตรนอยู่ด้วยนะคะ เนาะก็ไม่รู้สึกว่ามันความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคมนี้ยังสามารถที่จะประคับประคองแล้วก็มีการเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะอย่างดีเลยแหละอย่างดีเลยแหละนะคะก็ ดีค่ะไม่รู้สึกว่าชาวพิจิกไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่า แค่อาจจะต้องระมัดระวังความเครียดสักนิดนึงเท่านั้นเองนะคะว่าแบบ บางครั้งบางทีบางคนแบบอยากจะมีลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังไม่มา อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า อยากจะให้งานแต่งงานมันเป๊ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องแบบ เราไม่สามารถที่จะแบบเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยมือของเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือว่าอาจจะแบบช่วยกันนะคะดูแลประสานงานอะไรประมาณนี้ให้มันสมบูรณ์แบบได้มากที่สุดแต่ว่าไม่อยากจะให้กดดัน กันและกันอะไรประมาณนี้อยากให้บรรยากาศมันดีแบบนี้ค่ะก็คือบรรยากาศมันดีอยู่แล้วแหละ นะคะมันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบ ลดความกดดันลงบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคู่ของคุณนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันมาดูกันนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือ ถ้วยอ๋ออันนี้เป็นของชาวพิจิกนะขอดูของชาวพิจิกก่อนนะคะควีนถือถ้วยใบแรกนะคะไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ระมัดระวังความน้อยใจนะบางครั้งบางทีคือชาวพิจิกเป็นชาวธาตุน้ำอยู่แล้วอะค่ะก็จะมีความอ่อนไหวเนาะอะไรแบบกระทบกระเทือนจิตใจนิดนึงก็จะรู้สึกแบบงอนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาแบบไม่เข้าใจเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Emperor นะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะในเดือนมีนาคมนี้จะน้อยใจคู่ บ่อยอ่ะน้อยใจบ่อย ไม่คือเหมือนกับว่าเขาทำอะไรแบบ ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจเราอะ เราก็จะน้อยใจเขาคิดว่าเขาไม่ใส่ใจแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่อะค่ะคุณน่าจะคิดมากไปเอง คุณคิดมากคุณคิดเยอะ อารมณ์อ่อนไหว นะคะอารมณ์อ่อนไหวง่ายมากๆแต่ถามว่ายังมีความรักความมั่นคงต่อกันไหมยังมีอยู่นะคะแค่ว่าคุณอาจจะน้อยใจเขาแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า คนที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับชาวพิจิกนะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่5ถ้วย ไพ่8ไม้เท้า8ถ้วยใต้สำรับได้เป็นไพ่ Justice นะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะขี้น้อยใจจัง ทำไมช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวจังเลยเขาก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรเขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะคะเขา มีอะไร อยากให้คุณพูดอะเขาอยากให้คุณพูดมีอะไรไม่พอใจตรงไหนหรือมีอะไรให้เขาต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน หรืออยากให้เขาเป็นยังไงต้องการอะไรอยากให้คุณพูดกับเขาตรงๆนะคะไม่ต้องเก็บเขาไม่รู้ถ้าคุณไม่บอกเขาก็ไม่รู้บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่รู้เขาไม่ได้แบบสื่อได้หรืออ่านใจคุณได้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะคบกันมานานแต่ว่าบางครั้งบางทีอารมณ์คุณขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกแบบเอาใจไม่ถูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็อยากให้คุณพูดกับเขาตรงๆสื่อสารตรงๆนะคะประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ Justice ค่ะใบเดิม <laughs> The Hierophant นะคะคือแบบไม่อ่านของชาวพิจิกแล้วไม่รู้สึกแบบ น่ารักอะ น่ารักปนความแบบ ปนความอิจฉา <laughs> The Sun นะคะ นะคะ และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวพฤษภค่ะนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ คู่กันแล้วก็คู่กันนั่นแหละ แต่ว่า <coughs> ระมัดระวังนะคะ ความเอาแต่ใจ ความแบบอยากเอาชนะทิฐิมานะนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เรื่องนี้เธอยังยอมฉันได้เลย เมื่อก่อนยังยอมได้แต่ทำไมตอนนี้ยอมไม่ได้ เมื่อก่อนทำไมรู้ใจแต่ตอนนี้ทำไมไม่รู้ใจ มันเป็นแบบนิดเดียวอะนิดเดียวเท่านั้นปรับนะคะ ถ้าปรับได้ความสัมพันธ์มันจะได้แบบไม่ต้องพ่อแง่แม่งอนอะ คือแบบเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้วอะเราคุยกันรู้เรื่องนะคะ พูดกันด้วยเหตุและผลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนาะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ ควีนถือดาบ 4ไม้เท้า 10ไม้เท้า และเป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะ เนาะ เอาคำได้เป็น ใต้สำรับได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ลดความ ต้องการของตัวเองลงนิดนึงนะ อาจจะเป็นชาวสองได้นะ อาจจะเป็น คู่กรณีของคุณแฟนของคุณก็ได้นะ ลดความต้องการของตัวเองลงหน่อย ลดความเอาแต่ใจลงหน่อย นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะได้ไม่ toxic เขาเรียกว่า toxic relationship มันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่เป็น รักสามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ อึดอัดกระวนกระวาย ไม่สบายใจ คิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ คนทั้งคู่ไม่มีความสุขหรือมีความรู้สึกเอ๊ะ หรือมีความรู้สึกแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็คือ toxic แล้วนะคะ ดังนั้น อะไรก็ตามที่ สื่อสารที่สามารถสื่อสารและลดความ toxic ได้ก็ทำนะคะ ไม่อีกฝ่ายหนึ่งจะได้ไม่ต้องคิดไปเองหรือเดาไปเอง พูดตรงๆนะคะ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ระงับความเป็นตัวตนอีโก้ของตัวเองลงนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะได้ เขาเรียกว่า ไม่เหนื่อยจนเกินไป ประมาณนี้แหละนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ